ไปขายปาล์ม แปลงปาล์มก็หลังบ้านเมื่อกี้ ปาล์มกงสั่งมาปลูกไว้ ปลูกไว้ช่วงที่ว่าต้องทำวอนอะ แล้วก็แกปลูกเอาไว้ ทิ้งๆ เอาไว้เผื่อได้ไปขายไง สักสองสามรายไง พอได้ค่าไปจากยาเส้นบุหรี่กาแฟแกไง สองรายอะ ดำม่วงอาก้า คือของอะนะ ของที่มันอยู่ข้างๆ บ้านผมอะ ส่วนมากจะเป็นของมีเกรดอะนะ คือเขาจะมั่นใจอะนะ เขากล้าซื้อทุกอย่างเลย ก็เขาแต่สิ่งเจือพัน รู้เรื่องนะ เดี๋ยวไปดูลูกน้องที่น้ำมูหน่อยเดี๋ยว แล้วก็ไปดูน้ากอแป้วด้วย แถวโคกยางนี่แหละ โคกยางหมู่ 2 ตำบลเค็งนี่แหละ ไปเที่ยวบ้านน้ามูด้วย ไปเที่ยวบ้านแม่ด้วย เขาอยู่โคกยาง ไปอะ สายงูอันนี้ แถวเนี้ย แถวสายงูต่อๆ กัน ไปสวรรค์เมืองหงส์ทองกัน ไปสายงูนี่ สายงูหน้าคอดำๆ อะ สายงูอะ สายฝา ฝาที่ผมทำ แต่ว่าเด็กเนี่ย เอาไว้ให้เป็นความใจอะนะ เริ่ม จะมาเจอบ้านแม่ บ้านน้ำมู อยู่แถวนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวไปขายปาล์มก่อน